ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ถอด วาล์ว ไอ ดี ไอ เสียออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือ วาล์ว ไอ ดี นะครับ ครับลุง บินเลยนะครับอันนี้คือชนกับหัวเทียนนะครับหัวเทียนนะตรงนี้เวลาที่ใส่หัวเทียนเกียร์ยาวนะมันจะวิ่งออกมาชนนะครับทำให้ ใบวาล์ว ไอ ดี บินนะครับใช้ไม่ได้นะครับได้ทำการเปลี่ยน ใบวาล์วใหม่นะครับ ส่วนไอเสียก็โอเคนะครับใช้ต่อได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกำลังอัดนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับก็คือ เราได้ทำการเปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี นะครับแล้วก็ จัดเรียงแหวนลูกสูบใหม่นะครับ แล้วก็บดวาล์วนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบไว้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลัง test กำลังอัดดูนะครับเพื่อนๆนะครับ กำลังอัดดีมากนะครับ เสียงแน่นเลยนะครับผม ดูสิครับน้ำมันเครื่องไหลออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมา test อีกทีนึงนะครับเมื่อกี้ยังไม่เสร็จตอนนี้เรามา test อีกรอบนึงนะครับ นี่เลยนะครับเสียงแน่นเลยนะครับ วิธีการเช็คแรงอัดก็สามารถใช้มือนะครับหรือว่าใช้นิ้วอุด รูหัวเทียนนะครับแล้วก็สตาร์ทดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกำลังอัดมันก็จะมีเสียงออกมานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ นี่เลยนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ เร่งได้นะครับสตาร์ทง่ายเร่งได้ปกตินะครับ สรุปคันนี้ก็คือว่า ลูกค้าใส่หัวเทียนมาผิดนะครับเป็นหัวเทียนเกลียวยาวนะครับ มันก็เลยไปชนกับวาล์ว ไอ ดี นะครับวาล์ว ไอ ดี บินนะครับพอบินแล้วมันก็จะทำให้เก็บไอ แรงอัดไม่อยู่นะครับมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ